จ้าเอ๋ ค่อยๆลงลูกค่อยๆลง จ้าเอ๋ ไปเล่นไหลลื่นแล้วมาไหลลื่นทางนู้นนู่น ลื่นละลื่นละลื่นละหน้าสับละ <laughs> โอ้ย จ้าเอ๋ อย่างนี้ทำจ้าเอ๋ที่จ้าเอ๋อยู่ไหนจ้าเอ๋กัน จ้าเอ๋ จ้าจ๋าเรียกแม่ก่อน แม่จ๋า เรียกป๊าป๊าสิ <laughs>